ตอนยังน้อยนี่ ฝัดข้าวอันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ได้ฝัดข้าวแบบนี้แหละไว้ทุกคน ฝัดข้าวไว้แล้วก็แม่ก็บอกฝัดเนาะบอกเฮียนฝัดเนาะฝัดแน่ทิ่มแน่ทุกคนทิ่มครึ่งหนึ่งได้กินครึ่งหนึ่ง เวลาข้าวตกก็ได้เอาเสื่องแม่ไว้เนาะเสื่องไว้ไว้เกลือไก่เนาะแต่ว่าบ่ให้พ่อพ่อแม่เห็นเด้เดี๋ยวสิถูกให้ น้ำเริ่มซึมเข้าแล้วทุกคนเราก็มาผัดกันต่อเลย ผัดหน่อยหนึ่งก็ได้ อ้าหอมขนาด หอมข้าวไหม้หอมข้าวฮาง เรียบร้อยแล้วทุกคน มื้ออื่นจึงมาซีม สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้เห็นซันนี่จับจังซี่มาเนาะซันนี่สิมาฝัดข้าวเนาะซึ่งว่ามันเป็นข้าวฮางแล้วมันจะมีแกบอยู่หั้นนะทุกคนซันนี่สิเฮ็ดอันขนมเฮ็ดข้าวต้มเนาะข้าวต้มข้าวฮาง ใส่มะพร้าวแล้วซันนี่สิมาฝัดเอาแกบมันออกเนาะเพราะว่าข้าวนี่เป็นมันเป็นข้าวใหม่ทุกคนหอมหอมเดี๋ยวซันนี่มาฝัดเบิ่งก่อนก็บ่ฮู้ว่าสิฝัดเป็นบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้ฝัดมาเป็นสิบปีละ แต่ว่าพื้นฐานเฮาก็ เฮาเฮาเคยอั่นฝัดเนาะ มีพื้นฐานมาแล้วก็น่าจะก็ยังเป็นอยู่ก็น่าจะเป็นอยู่ แบบนี้ บ่กล้าถอกอันนี้ทิ่มเก็บเอา เพราะว่าบอนบอนที่มีแกบมันจะออกมาทางนี้ทุกคน ข้าวนี่มันมันเป็นข้าวดีเบิดแล้วเนาะ เฮามาฝัดเอาแต่แกบเอาอีหยังมันออกสินะ นี่ ตอนยังน้อยนี่ ฝัดข้าวเนาะสมัยแต่กี้มันบ่มีโรงสีแบบว่า สีออกมาแล้วมันบ่มีแกบบ่มีอิหยังปนออกมาหั้นนะมันมีแต่โรงสีน้อยล่ะ เอามาเราต้องมาเขิงหรือว่ามาฝัดเนาะ แล้วเวลาอั่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ได้ฝัดข้าวแบบนี้แหละไว้ทุกคน ฝัดข้าวไว้แล้วก็แม่ก็บอกฝัดเนาะบอกเฮียนฝัดเนาะฝัดแน่ทิ่มแน่ทุกคน ทิ่มครึ่งหนึ่งได้กินครึ่งหนึ่ง ฝัดเอาข้าวเปียนออกหั้นนะทุกคน แต่ว่า เวลาข้าวตกก็ได้เอาเสื่องแม่ไว้เนาะเอาใส่ เอาใส่คุใส่อิหยังไปเสื่องไว้ไว้เกลือไก่เนาะแต่ว่าบ่ให้พ่อพ่อแม่เห็นเดะเดี๋ยวสิถูกให้ นี่ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดขนมนำกันทุกคน ไปเจอกันตอนเฮ็ดขนมเลยเนาะ ที่ซันนี่สิมาไว้ยี่สิบห้านาทีเด้อทุกคน ตัวนี้จะเป็นข้าว อ่า ก็จะเอิ้นข้าวฮางเนาะทุกคนเนาะ เรามาเริ่มนึ่งกันเลยทุกคน ทุกคนเราสิมาลวกใบตองเนื่องจากว่ามื้อนี้หันฝนตกก็เลยว่าบ่ได้ตากแดดเนาะ เรามาลวกเอาแบบนี้ ลวกแล้วไปตัดแล้วจึงไปล้างอีกเทื่อหนึ่ง ใบตองที่เราลวกกันแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้าวที่เรานึ่งก็เกียมสิสุกแล้วทุกคน เราบ่ให้สุกทั้งหมดเนาะ เรานึ่งประมาณสิบนาที เพราะว่าจักหน่อยเราก็สิไปห่อตองแล้วก็นึ่งอีก มื้อนี้เราสิใส่มะพร้าวเนาะ เราไปซอกมะพร้าวอันนั้นบ่มี เราก็เลยว่าเอามะพร้าวเผามาเฮ็ด แล้วก็กะทิเนาะ ซาวเกาะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดน้อยเดียวทุกคน ข้าวบ่ฮอดครึ่งโลซ้ำก่อนอื่นเนาะ เราจะเอากะทิมาเคี่ยวก่อน เคี่ยวกะทิให้หอมๆ เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลเลย เคี่ยวให้น้ำตาลแตกเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจึงเอามะพร้าวใส่ สีมันจะเปลี่ยนแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำตาลเราเป็นน้ำตาลแดง น้ำตาลอ้อยเนาะ น้ำตาลเราเป็นน้ำตาลแดงเนาะ เป็นน้ำตาลที่บ่ขัดสี เอามะพร้าวใส่เลยทุกคน มะพร้าวก็หอมหอมเนี่ย เราจะใส่เกลือหยิบมือหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาตักข้าวใส่ ข้าวฮางหอมขนาดเลย ตัวนี้เราตั้งบ่เอาอันใบเตยใส่เด้อ เพราะว่าอยากได้กลิ่นของข้าวฮางนี่เนาะ เพราะว่าถ้าเอาใบเตยใส่เนาะ กลิ่นมันจะกลบความหอมของข้าวนี่ หลังจากนั้นเราก็มาคนทุกคน ที่จริงน้ำมันค่อนข้างว่าหลายเนาะ เราต้องต้ม เราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆเด้อเนี่ย ตอนนี้ซันนี่ยังบ่ได้เปิดไฟเธอเด้อทุกคนเอาข้าวใส่แล้วเราเอา เอาข้าวกับอันกะทิ มาใส่กันก่อนเนาะให้มันแห้งหน่อยนึงก่อนให้น้ำกะทิซึมเข้าข้าวก่อน ซึมเข้าเม็ดข้าวเราก่อนเนาะแล้วจึงเปิดไฟคั่วเคี่ยวอีกเทื่อนึง แล้วจึงห่อ เพราะว่าข้าวเราก็บ่บ่ค่อยสุกปานใดเทื่อเนาะเพราะว่าเรานึ่ง พอประมาณ นี่น้ำเริ่มซึมเข้าแล้วทุกคนเราก็มาผัดกันต่อเลย ผัดหน่อยนึงก็ได้ หอมขนาดหอมข้าวไหม้หอมข้าวฮาง ตัวนี้ข้าวฮางอันนี้หันมาจากซำเหนือได้ทุกคนซันนี่สั่งมาแต่ ห้องการเนาะสั่งไปให้แม่กิโลนึงแต่ว่าเราเฮ็ดนี่บ่ฮอดกิโล เราจะคั่วแบบนี้เนาะ คั่วหน่อยนึงก็ได้ทุกคนพอให้มันหอม นี่เรามาเริ่มห่อกันเลยทุกคน ห่อแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนซันนี่สิมานึ่งเลยบัดนี้ หอมขนาดทุกคนใกล้สิสุกละ นึ่งต่ออีกจักหน่อยกัน เรียบร้อยแล้วทุกคนมื้ออื่นจึงมาซีม มื้อนี้ขอตัวไปนอนก่อน ทุกคนมาซีมข้าวต้มให้เบิ่งเนาะข้าวต้มที่เฮ็ดมื้อวานนี้ยังบ่ได้กินเทื่อมื้อนี้เลิกการมามากินเนาะตัวนี้มันซื้อมาแต่ห้องการ เป็นข้าวต้มหมูแต่ว่าข้าวต้มที่เฮาเฮ็ดเนี่ย แซ่บหลายทุกคน ก็เจ้ากินก็เจ้าว่าแซ่บหลาย เดี๋ยวสิซีมเบิ่ง หอมขนาดทุกคน ข้าวตัวนี้มันจะบ่ติดดีเดี๋ยวมันจะบ่บ่คือข้าวทั่วไป ตัวนี้มันจะแบบว่า อ่ามันมันมันจะแตกออกจากกันหน่อยนึงนะมันเป็นผุๆทุกคน ข้าวฮางก็จะเอิ้นว่าข้าวฮาง ลองซีมเบิ่งปกติซันนี่จะบ่มักอัน ข้าวต้มหวานแบบนี้เนาะ มักเฮ็ดแต่บ่มักกินปานใด สำหรับซันนี่มันหวานเกินไป แต่หลายคนซีมหันก็แต่ว่าแซ่บ ถือว่าโอเคอยู่ผ่านทุกคน มื้ออื่นนี่ จะได้ใส่บาตร บุญข้าวสลาก แต่นี่ก็ซื้อข้าวต้มมาเนาะ ตัวนี้แม่นข้าวต้ม ข้าวต้มหมูซื้อมาแต่ห้องการ ตัวนี้แม่นข้าวต้มหวาน แซ่บได้ทุกคน ขนาดว่าบ่มักอัน กินข้าวต้มหวานซะนี่ยังว่าแซ่บ หน้าตามันจะเป็นจังซี่ทุกคน มันจะมีหมากพร้าวเนาะหมากพร้าวหั่นเป็นหมากพร้าวน้ำหอมเนาะซันนี่ซอยใส่ ธรรมดาเขาจะขูดเป็นฝอยเป็นฝอยใส่เนาะแต่ว่าเราบ่มีหมากพร้าวสด กินสองอันนี้อิ่มข้าวแลงเลยได้นี่เลิกเวียกแล้วก็มา หลังจากที่พักเวียก สามมื้อมื้อนี้ไปเวียกเนาะ ไปกะ บ่เฮ็ดหยังทาแต่ลิปแล้วก็เฮ็ดเวียก แซ่บทุกคน ข้าวฮางเนี่ยบักคำหอมข้าวฮางแท้ๆมาจากซำเหนือ แซ่บหลายซันนี่จงไว้ให้แม่โลนึงนี่นะ มีแต่มื้อหน้าเขาสิเอาไปให้แม่อยู่เฮือน ไปก่อนทุกคน เตรียมกินข้าวแลงทำอิฐว่ากินสองอันนะสิอิ่มแต่ว่าเห็นป่นปลาก็เป็นตาแซ่บอยู่ มีแต่เฮาสิไปกินป่นปลาอีกหน่อยนึง สำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะซันนี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี